บริษัทสอใหญ่ยนต์จูนนิ่ง ผู้นำด้านผลิตภัณฑ์ขจัดควันดำ ประหยัดเชื้อเพลิง เสริมประสิทธิภาพรถยนต์ ดูแลรถที่ท่านรัก ร่วมกับ ผลิตภัณฑ์ซันซอย นะครับ รถยนต์ Hilux ดี โฟร์ ดี คันนี้มีแจ้งปัญหามาคือเร่งไม่ขึ้นนะครับ ไม่มีกำลังนะครับ เบื้องต้นนะครับ ทางหัวหน้าช่างนะครับ ได้วินิจฉัยอาการนะครับ แล้วก็ทำการทดสอบควันดำรถคันนี้ก่อนเลยนะครับ ก่อนอื่นนะครับ ก็เติมสารเสริมประสิทธิภาพของบริษัทสอใหญ่ยนต์จูนนิ่งเข้าไปครับ คือ วี ที วัน Super Treatment เพื่อช่วยยืดอายุการทำงานของเครื่องยนต์ ช่วยปกป้องอุปกรณ์ภายในเครื่องยนต์ ใช้ได้ทั้งเครื่องยนต์เบนซินและดีเซลครับ ทางทีมช่างนะครับ ก็ได้เซ็ตเครื่องนะครับ เพื่อตรวจจับควันดำ เดี๋ยวมาดูกันว่าค่าควันดำของรถคันนี้จะอยู่ที่เท่าไหร่ เริ่มวัดควันดำ Toyota Hilux Vigo ดี โฟร์ ดี Prerunner กันครับ พบว่าได้ค่าควันดำอยู่ที่ สิบเก้าจุดสาม มิลลิกรัมเปอร์เซ็นต์นะครับ ซึ่งถือว่าผ่านเกณฑ์มาตรฐาน เพราะสาเหตุนะครับ รถยนต์เร่งไม่ขึ้น รถอืดนะครับ จึงได้ค่าควันดำอยู่ที่เท่านี้นะ
อาจารย์ใหญ่วินิจฉัยนะคะ แนะนำแนวทางในการแก้ไขกับทีมช่างนะคะ แนะนำการแก้ไขให้กับลูกค้านะคะ ว่าจะต้องแก้ไขยังไงบ้างนะคะ
สวัสดีเช้าวันจันทร์ที่ใหญ่ยนต์จูนนิ่งกับ เขาเรียกครอบครัวแหวนหัวฉีดรั่วในรถวีโก้นะครับ รถคันนี้ ค่าหัวฉีดสวย แต่เวลาจะวิ่งนั้นต้องเหยียบคันเร่งแช่ใช่ไหมกว่าจะขึ้นขึ้นเนินไม่ไหวก็คือการจ่ายน้ำมันไม่ค่อยดี การแก้ไขก็คือเปลี่ยนแหวนรองหัวฉีดแล้วก็เติมน้ำยาล้างหัวฉีดเคลือบบ่าวาล์วเคลือบเครื่องยนต์ เคลือบ power เกียร์เฟืองท้ายเราเคลือบให้หมดทีเดียวจบเลยก็งบประมาณไม่แพงตรงนี้นะครับ เราจะให้เจ้าของรถแนะนำตัวก่อนว่ามาจากไหนนะครับสวัสดีครับ
ครับ
แนะนำตัวเองนะครับ
อ่าผมสำเริงจันทมูลมาจากจังหวัดอุตรดิตถ์ฮะ
ติดตามโครงการมาจากทางไหนครับ
YouTube
YouTube
อ่า YouTube
อ๋อครับ
อ่า
แล้วปกติใครเป็นคนขับครับ
ก็ส่วนมากลูกสาวครับเยอะ
มาอาลูกสาวขับอ่าสวัสดีครับแนะนำตัวเองเลยครับ
สวัสดีค่ะ
พูดได้เลย
ชื่อนางสาวณัฐการจรมูลค่ะ
มาจาก
มาจากจังหวัดอุตรดิตถ์ค่ะ
ติดตามโครงการมาจาก YouTube
ค่ะ
แล้วดูดูคลิปอะไรบ้างฮะ
ดูดูคลิปที่ว่า โตโยต้าค่ะ ปัญหายี่ห้อโตโยต้านี่คือเร่ง เร่งไม่ขึ้นเนี่ยค่ะ
เร่งไม่ขึ้น
ปัญหามันอยู่ตรงนี้
เคยเติมน้ำมันปั๊มเล็กๆไหม
เคยเคยเคยบ้างแต่ว่าน้อยครั้งค่ะ
เช่นปั๊มเล็กๆอ่ะ อืม
น้อยครั้ง
หลายครั้งปั๊มตามหมู่บ้านใช่ไหม
ค่ะ
อ๋อนั่นแหละเข็มปลายหัวฉีดมันติดแน่นอน คือปั๊มเล็กนะครับแนะนำว่าอย่าเติมนะครับ เพราะว่าสารโซเวนที่อยู่ในน้ำมันโซล่านั้นมันค่อนข้างจะสูง ผมเคยเจอด้วยตัวเองนะไปซื้อน้ำมันหมดกลางทางไปจะเติมรถวิ่งไม่ออกเลยกลับมาต้องล้างปั๊มล้างหัวฉีดอย่างหนักเลย กว่าจะหลุดได้ เพราะฉะนั้นปั๊มเล็กๆตาม คือเราเราไม่ได้โจมตีใครนะครับแต่จริงๆแล้วเนี่ยหลายคันที่เราเจอปัญหาตรงนี้ ถอดออกมาในเข็มหัวฉีดติดหมด ก็คือสารกัดกร่อนมันค่อนข้างสูงในน้ำมันที่คุณภาพด้อยโดยเฉพาะสมัยก่อนเป็น บี สอง บี สอง เติมในรถคอมเร็วนั้นน้ำมันเครื่องเป็นยางเหนียว หลายคันเลยตรงนี้ก็พยายามหลีกเลี่ยงนะครับอย่าไปเติม เราจ้างเขา ไปซื้อน้ำมันปั๊มใหญ่มาเติมดีกว่านะครับเอาเดี๋ยวเราจะทำการทดสอบรถคันนี้ถอดมาทดสอบดูว่า เข็มติดหรือเปล่าไปคอยติดตามนะครับ
ทีมช่างเริ่มปฏิบัติงานแล้วนะคะ ช่างผู้ชำนาญการนะคะ ตรวจเช็คระบบเครื่องยนต์ด้วยเครื่องสแกนเนอร์นะคะ เป็นระบบวิเคราะห์เครื่องยนต์เบื้องต้น เมื่อ อี ซี ยู ตรวจพบนะคะ ว่าเครื่องยนต์มีการทำงานที่ผิดปกติ และยังสามารถบ่งบอกสาเหตุของปัญหาได้ด้วยนะคะ ตอนนี้นะคะ ช่างกำลัง ถอดหัวฉีดนะคะ เพื่อนำมาขึ้นเครื่องเทสนะคะ ว่าหัวฉีดของ รถยนต์คันนี้จะเป็นยังไงนะคะ นี้นะคะจะเป็นขั้นตอนการถอดหัวฉีดนะคะ หลังจากถอดแล้วนะคะนำหัวฉีดไปขึ้นเครื่องเทสนะคะ
นี่คือหัวฉีด Toyota Vigo นะครับ ปี สองพันสิบ นะครับ เอ่อก็แค่เปลี่ยนแหวนรองหัวฉีดครับ แต่เอาหัวฉีดมาเช็คนะครับ ดูรั่วก่อน หัวฉีดดีนะครับ ดูการฉีดนะครับ ฉีดดีครับ ใช้ได้ครับ ปกติ
หลังจากนำหัวฉีดขึ้นเครื่องทดสอบแล้วนะคะ ปรากฏว่าหัวฉีดไม่ได้เป็นอะไรนะคะ จึงทำการเปลี่ยนแหวนรองหัวฉีดให้นะคะ แล้วก็นำกลับเข้าประกอบกับระบบเครื่องยนต์นะคะ เพื่อ เครื่องยนต์ที่สมบูรณ์นะคะ หลังทำการประกอบเครื่องยนต์สมบูรณ์แล้วนะคะ จากนั้นนะคะ ช่างทำการเติมสารเคลือบบ่าวาล์วค่ะ เพื่อช่วยลดการสึกหรอของบ่าวาล์วนะคะ เพิ่มประสิทธิภาพให้บ่าวาล์วแข็งแกร่งขึ้นนะคะ หลังการเติมสารเคลือบบ่าวาล์วนะคะ รถยนต์จะพ่นควันขาวออกมานะคะ นี่คือการทำปฏิกิริยาของสารเสริมประสิทธิภาพนะคะ เติมน้ำยาล้างหัวฉีดดีเซลค่ะ ช่วยขจัดสนิมคราบเขม่าตะกอนตะกันนะคะ จากการเผาไหม้ของระบบเครื่องยนต์ค่ะ
ต่อไปก็จะเป็นการ วัดควันดำครั้งสุดท้ายนะครับสำหรับ Toyota Hilux Vigo D โฟร์ ดี นะครับ หลังจากที่ช่างได้ซ่อมบำรุงนะครับในชิ้นส่วนต่างๆนะครับแล้วก็ตรวจเช็ควินิจฉัย นะครับอาการเบื้องต้นของรถยนต์และลงมือปฏิบัตินะครับ ก็ได้เติมสารเสริมประสิทธิภาพของบริษัทสอยยนต์เข้าไปด้วยนะครับทางทีมช่างได้ ตรวจเช็คค่าควันดำของรถยนต์ Toyota ดี โฟร์ ดี คันนี้ครับว่าได้ค่าควันดำอยู่ที่เท่าไหร่นะครับพบว่าเหลืออยู่ที่ สี่จุดแปด นะครับมิลลิกรัมเปอร์เซ็นต์นะครับซึ่งถือว่าน้อยมากนะครับน้อยที่สุดที่เคยพบมานะครับแล้วก็ผ่านเกณฑ์มาตรฐานที่กฎหมายกำหนดครับ มาสัมภาษณ์ความรู้สึกเจ้าของรถหลังการซ่อมและทดลองขับกันครับ หลังจากทดลองขับมาเป็นไงบ้างครับ
อ่า มันก็ดีดีขึ้นกับอีตอนก่อนที่จะมาทำนะฮะ
แล้ว
มันก็เร่งขึ้น ดีหน่อย
จากจากก่อนหน้านี้นะครับมีอาการยังไงมา
การอืด อืด
อาการอืดเร่งไม่ขึ้นใช่ไหม
นะ เร่งไม่ขึ้นนะฮะ
อันนี้หลังจากทำไปก็อัตราเร่งดีขึ้น
เร่งดีขึ้นนะฮะ
ครับ แล้วได้เติมสารอะไรไหมฮะที่
ช่างเขาก็เติมหลายอย่าง <laughs>
ก็คือว่าดีขึ้นกว่าเดิม
อ่าอ่าก็ดีขึ้นกว่าเดิม
แล้วแล้วคนนั่งเป็นไงบ้างครับ
ค่ะก็ก็รู้สึกดีขึ้นค่ะ
รู้สึกดีขึ้น
ค่ะ
ก็คือไม่อืดแล้ว
ค่ะแต่มัน
สามารถกลับบ้านได้แล้ว
มันยังไม่ได้ทดลองขึ้นเนิน
ม ยังไม่ได้ลองยัง
อ๋อ
เพราะว่า
นี่ก็ต้อง
ไม่ได้ลองขึ้นเนินอีกที
มันจะเป็นปัญหาตอนขึ้นเนิน
อ่าฮะอ่าฮะ
ใช่ก็ต้อง ทดลองใช้งานจริงมาก่อนนะครับสักระยะหนึ่งแล้วก็อาจจะมาติดตามผลนะครับเวลาสมมติว่าลงเราลงเพจเราลงคันรถคันนี้ไปแล้วอาจจะมาตอบได้ว่าหลังจากใช้งานไปสัปดาห์สองสัปดาห์แล้วมีอาการดีขึ้นนะ
ค่ะ
อืม
ครับหลังจากที่เราไปทดลองใช้ ในชีวิตประจำวันแล้วนะครับอ่า ก็ลองอีกทีนึงว่าเมื่อใช้งานแล้วจะเป็นยังไง
นะฮะ
ครับขอบคุณมากครับ อ่าแล้วก็แนะนำสมาชิกที่ใช้ยี่ห้อเดียวกันว่าถ้ามีปัญหาเดียวกันจะแนะนำมายังไง
ค่ะก็มาที่นี่อะค่ะ มาที่นี่ก็จะได้แบบซ่อมให้รู้จุดรู้ปัญหาอย่างเงี้ยค่ะ
ครับ ที่มาที่นี่ก็เพราะว่าเราติดตามมาทางไหน
ยูทูบค่ะ
ทาง YouTube ครับ ขอบคุณมากครับ
ครับครับ
ผลิตภัณฑ์ของสอยยนต์จูนนิ่งเข้าโครงการลดควันดำเพื่อรักษาสิ่งแวดล้อม และผ่านการทดสอบภาคสนามโดยอาจารย์ใหญ่ โดยผ่านกระบวนการตรวจสอบจากห้องแลบที่เป็นมาตรฐานสากลจึงมั่นใจได้เลยว่า สารเสริมประสิทธิภาพของเราจะช่วยรถของท่านอยู่เคียงข้างท่านตลอดไป